ความรู้สึกที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์วันนี้ แบรนด์ ambassador วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราเองนะครับรู้จักแบรนด์BANOBAGIอยู่แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาพวกเราเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราใช้มาสก์ของBANOBAGIตั้งแต่สมัยที่เป็น jelly mask เลยครับผมที่เป็นหน้าแคปซูลอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอตอนนั้นเนี่ย เราได้ร่วมงานทางBANOBAGIใช่ไหมครับเราไม่เคยคิดเลยนะครับว่าพอวนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยทางBANOBAGIจะเอ็นดูกับพวกเราเมากทำให้พวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนของวัยรุ่นและกันครับผมเป็น ambassador ของทางBANOBAGIที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของมาสก์ดำผิวต๊อกPROXIEเลือกซึ่งพวกเราเองก็ขอบคุณBANOBAGIอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราครับผมพวกเราก็จะ ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็จะสนับสนุนBANOBAGIให้แบบว่าทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้ใช้มาสก์ดำดีๆอย่างBANOBAGIครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับแฟนๆหรือว่าใครๆที่อยากจะดูแลผิวของเราอย่างเงี้ยควรทำยังไงบ้าง
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาใช้แมสBANOBAGIครับผมอันนี้คือครีมส่วนตัวนะครับใช้เองจริงๆครับผมใช้ทุกวันเลยแล้วก็ดีมากๆครับผมเพราะว่าในมาสก์ดำเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีถ่านบินโจตันครับผมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผมซึ่งถ่านตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซับสิ่งสกปรกได้อย่างแบบดีเยี่ยมเลยครับผมก็ดีจริงๆครับผมแนะนำ PROXIE บอกต่อจริงๆครับผมผิวนุ่มเหมือนต๊อกบกกีแน่นอนฮะ
อ๋อ อ่ะวันนี้ประเดิมอีเวนต์เลยไหมลูกบอกว่า FC แบบแน่นมากไม่แน่ใจว่าเป็นทางการปีแรกหรือเปล่าสำหรับปีนี้ไม่เนาะ
แน่นครับข้างมาก
จริงไม่ใช่แต่ว่าพวกเราเองก็หายไปสักพักหนึ่งครับผมหายไปสักพัก
อ่า แต่กลับมาวันนี้มันรู้สึก fulfill ยังไงบ้างครับพี่การเริ่มเลย
ก็รู้สึกอบอุ่นครับผมรู้สึกว่าเหมือนวันนี้
ครับ
USER ของพวกเราก็ตั้งใจเดินทางกันมาเพื่อให้กำลังใจพวกเราสำหรับงานวันนี้เลยก็ขอบคุณ
อ่า
USER ทุกท่านด้วยส่วนใครที่มาไม่ได้พวกเราก็เข้าใจได้ครับบางคนอาจจะติดเรียนติดงานติดภารกิจใดๆใช่ไหมครับแต่เขาก็ยังคอยส่งกำลังใจผ่านทางแบบ message ต่างๆพวกเราเองก็เห็นเหมือนกันครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านเหมือนกันครับก็ดีใจครับผมที่วันนี้ได้มาเจอกับเหล่า USER ที่น่ารักของพวกเราหลายๆท่านเลยก็ ยังไงก็ขอฝากBANOBAGIไว้กับ USER ทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยเช่นกันแล้วกันนะครับ
พี่อองลีวันนี้ห้างแตกไหมครับรู้สึกว่าห้างแตกนะ
เออ ไม่แน่ใจครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยชินทุกครั้งที่เวลามาเจอทุกคนแล้วก็
อ่า
แต่ก็ดีใจครับที่แบบว่าทุกคนมาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับผมก็หวังว่า งานครั้งหน้าจะมีอะไรก็จะได้เจอทุกคนอีก
วันนี้ทำไมโชกุนไม่โชว์โซโล่คะลูกหลายคนเขามารอดูโซโล่เรา
ครับผม ก็จริงๆเนี่ยคุณว่าทุกคนจะต้องได้ดูโซโล่ของคุณแน่นอน แต่ว่าคุณเนี่ยคิดว่าเต้นคนเดียวจะเหงาไปอาจจะรอดูในอีเวนต์อื่นๆเผื่อจะแบบชวนเพื่อนๆมาเต้นด้วยเผื่อเก็บ
อ่า อ่า
คือเหมือนไปฝึกแดนเซอร์มาก่อนคือไปฝึกแดนเซอร์
ลายกันก่อน ขอไปฝึกแดนเซอร์ทั้งหลายก่อนนะครับผมจะได้
คือตอนนี้เราพวกเราใช่คือตอนนี้
ร่วมกันโชว์ด้วยกันจะได้ไม่เหงาเนาะ
เนาะคือตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยเต้นได้แค่บางท่อนนะ
อ่า
แต่เดี๋ยวบางท่อนเราไปยืนเฉยๆเดี๋ยวว่าคุณเขาจะเขินซะก่อน
จะแห้งจะแห้ง
แต่เมื่อกี้พี่นึกว่าพร้อมแล้วเห็นทำท่า
อ๋อก็ทำถูกท่าเดียวครับผม
อ่ะตอนพร้อมแค่ไหนแดนเซอร์คนนี้พร้อมแค่ไหน
พร้อมประมาณ นี่
หลังจากนี้ให้ original เขาเต้น
ดีกว่าครับ
พูดถึงงานโซโล่ขออนุญาตโชกุนดูมัน feedback ออกมาดีมากๆอยากจะบอกแฟนๆยังไงบ้าง
ก็ผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆชาว USER ทุกคนมากๆนะครับผมที่ให้การตอบรับที่ดีมากจริงๆ ตอนแรกก็ ต้องบอกเลยว่า แอบกดดันแล้วก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าปกติเวลาเราออกเพลงเนี่ยจะออกด้วยกันตลอดใช่ไหมครับอัดเพลงด้วยกันตลอดแต่ครั้งนี้คือเราร้องคนเดียวเลยทั้งเพลง แล้วก็ทั้งเครียดทั้งกดดัน แต่ว่ารู้สึกว่ากำลังใจจาก USER ของเรากับแฟนๆของเราแบบ ล้นหลามมากจริง ๆ แล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนแบบ มุงกันเยอะมากขนาดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนดูของคนต่อๆไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าครบรสแน่นอนครับ
โชกุนเปิดมาแซ่บเบอร์นี้คนอื่นๆ spoil ได้แค่ไหนลูกว่ามันจะต้องแบบมาแนวไหน character ต่างกันเลย
ไหนไหน spoil
ก็อาจจะต้องคนต่อไปวิกเตอร์
วิกเตอร์
ยังไงนะ
เอาวิเตอร์ของวิเตอร์ยังไงของวิเตอร์นี่ยังไงครับ
แซบแซบไม่แพ้กันครับ
อ๋อ หนูจะเป็นเด็กน้อยที่แซ่บใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่น้องๆตอบ
แล้วน่าจริงจังมากน่าจริงจังมาก
จริงจัง
ตาจริงจังมาก
แซ่บไหวไหมลูก
ไหวครับ
เออ
ถ้าแต่ว่าระยะเวลาที่เราจะได้รอร้องออกมามันห่างกันแค่ไหนเราจะบอก
คิดว่าก็ประมาณนึงครับไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปครับผม
แต่ว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วทุกคน
พร้อม
พร้อมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
การดูคิวนะคะ
ไม่มี
เออ
ไม่มีครับไม่มี
แต่ว่าปีนี้เราจะได้เห็นอะไรนอกจากโซโล่แล้วเราจะได้เห็นอะไรของ PROXIE บ้างเพราะว่าพอเปิดมาก็ฟังแล้วเนาะอะไรเงี้ยมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นได้ติดตาม
โอ้
เห็น year plan หรือยังเห็น year plan หรือยัง
นึกไม่ออก ไม่จริงๆแล้ว ผ่านมาเหมือน PROXIE อาจจะแบบไม่ได้เจอ USER บ่อยครับแต่ว่าเราไม่หยุดทำงานจริงๆครับ เราไม่หยุดทำงานจริงๆก็จะบอกว่าในปีนี้เนี่ยนอกจากโซโล่แล้วก็จะมีอะไรอย่างอื่นอีกมากมายให้แบบทุกคนได้ติดตามได้ตื่นเต้นกัน แล้วก็จะได้เจอพวกเราบ่อยๆแน่นอนให้หายคิดถึงกันแน่นอนครับก็อยากจะฝาก ทุกๆคนให้แบบฟิตร่างกาย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับแรงปะทะให้ดีจาก PROXIE ในปีนี้ครับ
แต่ว่าผมสามารถ spoil บางสิ่งได้แล้วมันจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ
มันก็คืออะไรครับพี่
ก็คือ
ยังไงครับพี่ยังไง
ไม่พวกเรา PROXIE จะมีกิจกรรม fansign ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 นี้ครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรม call sign สำหรับผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับผมก็คือในแต่ละวันทุกคนก็จะได้ call sign กับ PROXIE แต่ละคนครับผมตามที่เราสุ่มไปแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อมแล้วกันนะครับผมกับธีมที่พวกเราได้มอบให้ทุกคนนะครับผมยังไงก็พวกเรา PROXIE เองรอคุยกับทุกคนแล้วก็รอเจอกับทุกคนแน่นอนครับ
พี่โชกุนฝากสุดท้ายฝากชอบไหมไหนลองบอกสักนิดนึงแล้วก็
ครับผมก็ขอฝากชอบไหมเนี่ยลองบอก Just Talk ของโชกุน PROXIE ด้วยนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์โซโล่ก็คุณได้ปล่อยมาคนแรกแต่ขอฝากติดตามของเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะครับ เชื่อว่าทั้ง 6 คนทั้ง 5 คนที่เหลือเนี่ยครบรสชาติแน่นอนทุกคนพร้อมแบบรับแรงปะทะให้ดีแล้วกัน แล้วก็ฝาก PROXIE ด้วยนะครับผมเพราะว่าเชื่อว่าจะมีผลงานอีกมากมายให้ติดตามกันจริง
ซึ่งถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนี่เราต้องติดตามโซเชียลไงบ้างลูกเตอร์
ตามได้ทางทุกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับผม
ๆอุ้ย ถล่มทลายเลยสิพี่กัน พูดต่อได้เลยครับ
เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ครับผม แล้วก็ไปกดดูครับว่าชอบใครแล้วก็กด follow ครับผม ต่อเลยครับ
มากครับเด็กๆ
ครับขอบคุณครับ